คุณโดมดิลกฤทธิ์นะครับ ถามมาว่าเพิ่งเริ่มปวดหลังได้2 สัปดาห์แต่ไม่มากนะครับ มือเท้าเมื่อยชานะฮะตรวจรักษาที่คลินิก หมอคนแรกบอกว่ากระดูกสันหลังเสื่อม อีกคนบอกว่าเป็นกระดูกทับเส้น ผมไม่รู้ว่าสรุปผมเป็นอะไรกันแน่ แล้วหากทำเลเซอร์ และผ่าตัดส่องกล้องอาการปวดหลัง จะกลับมาเป็นอีกได้ไหมครับ คือจากคำถามนะครับ อาการนี้เป็นได้2 สัปดาห์ นะครับ ยังถือว่าไม่นานมาก การรักษาเบื้องต้นอาจจะเริ่มด้วยการกินยา หรือ ถ้ากินยาแล้วมันมีผลข้างเคียงมาก อาจจะเป็นลักษณะการทำกายภาพ บำบัดได้นะฮะเพราะระยะเวลาที่เป็นเนี่ย ยังไม่นานเกินไป ปกติ กลุ่มอาการพวกนี้ทานยาทำกายภาพควรจะดีขึ้น ภายใน1 เดือนแรก ตอนนี้2 สัปดาห์ก็ว่ายังมีเวลาที่จะลองรักษาแบบเบื้องต้นก่อนได้นะฮะ แต่ถ้ากังวล ก็แนะนำว่าให้ทำเอ็กซเรย์แล้วก็ MRI ดูเลยนะฮะ เท่าที่อ่านมามือเท้าเมื่อยชา นะฮะ ไม่มีลักษณะ ไม่ได้แจ้งมาว่ามีปวดหลังร้าวลงขาหรือเปล่า ไม่น่าจะมีการทับเส้นประสาทนะครับ ในเบื้องต้นก็คือแนะนำว่า ลองทานยาทำกายภาพก่อน แต่ถ้ายังไม่ดีขึ้นอีกผมแนะนำให้ทำเอ็กซเรย์และ MRI เช็คดูนะครับ
โรงพยาบาล S Spine and Nerve S Spine Spine Expert.